ตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาอยู่ในโซนของ cardio นะครับ ในส่วน cardio นี้ก็จริงๆเราก็มีอุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายในโซนนี้นะครับ จะสังเกตว่าเราก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายทางด้านเกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดนี่เป็นจักรยานนั่งปั่นนะนั่งปั่นนั่งเอนปั่นนะครับ ในรูปแบบขนาด เล็กขนาดกลางนะครับ นะที่เป็นจอแบบนี้แบบนี้ก็จะเป็นจอที่เป็นจอจอ touch screen นะเรานั่งปั่นนะปั่นจะสังเกตว่าดีไซน์แรกเนี่ยก็จะทำให้ผู้ผู้เล่นนะฮะมีความปลอดภัยเพราะนั่งปั่น เรานั่งปั่นกับจักรยานจริงก็จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้เพราะว่าไปปั่นจักรยานจริงสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัยในระหว่างการปั่นที่ถนน แต่เราปั่นอยู่ที่บ้าน แต่ที่บ้านก็เช่นกันถ้าเรามีโปรแกรมในตัวนี้จริงๆโดยหลักแล้วก็จะมีโปรแกรมของการปั่นเส้นทางการปั่น มีเส้นทางการปั่นเป็นหลายๆสิบทีเดียวเราเลือกปั่นนะปั่นลักษณะเป็นเป็นจอ touch screen เป็น สาม ดี นะโชว์ให้เราเห็นว่าเส้นทางการปั่นนี่จะเป็นเข้าเมืองในเข้าในเมืองหรือออก ออกเป็นฟาร์มนะหรือเป็น campus ต่างๆ เราเลือกการปั่นได้แม้ทั้งเป็นเกมนะเป็นเกมเป็นการเก็บเกมหมุนซ้ายหมุนขวาทั้งหมดนี้อุปกรณ์การปั่นนี่เสมือนจริงหมดเลยนะครับการการปั่นจักรยานนี้ขึ้นเนินก็จะสร้างแรงฝืดนะลงเนินก็จะเป็นการฟรีเราจำเป็นต้องบิดซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องขยับขยับตัวยกแขนนะครับยกแขนบิดตัวปรับเกียร์อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วในส่วนนี้การการ display ก็สามารถ display ว่าระยะทางที่เราปั่นกับเป้าหมาย แล้วตอนนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่นะระยะทางเท่าไหร่ นะเป้าหมายกี่กิโล แล้วก็ ใช้พลังงานไปแล้วกี่แคลอรี่นะครับหรือหัวใจ heart rate ตอนนี้เรามีสุ่มเสี่ยงไหมถ้าสุ่มเสี่ยงเราสามารถ set up นะเอายกอย่างละอัตราการเต้นหัวใจเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ อย่างนี้ไอ้ pop up ขึ้นมาว่าเพื่อเตือนเราว่าไอ้ระวังเพื่อควบคุมไม่ให้เราออกแรงมากกว่านั้น ซึ่งจะมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความดันหัวใจหลอดเลือดนะครับในส่วนนี้ถัดไปก็ไอ้ตัวนี้อุปกรณ์ HUR เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นเรียกว่าเป็น treadmill หรือเป็นเดินนะเดินหรือวิ่งแล้วแต่นะตรงนี้จะใช้ความเร็วที่ต่ำเริ่มต้นที่ความเร็วที่ที่ต่ำมากนะครับจะที่ ศูนย์จุดสอง นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจะช้ามากแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วจะมีปรับระดับความชันพวกนี้ได้ แล้วก็กำหนดเป้าหมายของการวิ่ง ว่าเราต้องการจะใช้โปรแกรมการวิ่งสักกี่กิโล หรือจะ burn ไปสักกี่แคลอรี่นะครับในส่วนนี้ ถัดไปก็ตัวนี้ก็เรียกว่า HUR Elliptical นะครับ จะสังเกตว่าเราก็ ตัวนี้ก็ถือว่าในเชิงของของของ Rehab เช่นกันนะเขาออกแบบมาดีไซน์มาให้เราออกกำลังกายที่ค่อนข้างข้อเข่าต่างๆนี้จะจะลดแรงกระแทกนะครับ หรือแรงกระชากนะครับ ตัวนี้เขาจะ soft and safe มาก นะครับ ผู้สูงวัยปัญหาเรื่องของข้อเข่าหรือข้อเท้าของเราไม่ดี นะฮะการออกกำลังกายด้วยท่าด้วยวิธีการตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการฟื้นฟูสุขภาพทางด้าน cardio นะหรือเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายที่เป็นเป็นภาพใหญ่นะไม่ไม่เหมือนกับบริหารกล้ามเนื้อที่เป็นแรงต้านนะครับตัวนี้ก็จะชี้ให้เห็นจริงๆโปรแกรมก็จะมีหลากหลายเราเลือกได้นะมีระบบความปลอดภัย safety ต่างๆก็โดยองค์รวมนะดังที่เรียนแล้วว่าทั้งหมดนี้นะการออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูเนี่ยเราก็เราต้องออกกำลังกายนะถ้าดูแล้วไม่สุ่มเสี่ยงก็มาบริหารทางด้าน cardio หรือเน้นในเรื่องของจักรยานปั่นหรือการเดินลู่วิ่งลู่แล้วแต่หรือแม้ทั้งเดินวงรีแล้วแต่ส่วนใหญ่เราออกเป็นทั้งก้อนนะครับหัวใจเราจะทำงานเยอะเลือดสูบฉีดที่ค่อนข้างจะแรงเพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความดันสูงก็ต้องระวังหรือผู้ที่มีความดันหัวใจอุปกรณ์พวกนี้ส่วนใหญ่ก็ทางหมอก็จะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเหตุผลตรงนี้ก็คือ ความดันการออกตรงนี้จะสร้างแรงหรือความถ้าออกเยอะเกินไปมันจะมีความดันที่สูงขึ้นก็สุ่มเสี่ยงได้ดังนั้น ASGWellness เองก็เช่นกันเราก็ได้เน้นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเชิงการแพทย์เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาสำหรับการออกกำลังกายเชิงการแพทย์นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย นะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะเน้นในเรื่องของความสะดวก ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพในการเล่นในการฟื้นฟูเป็นสำคัญความปลอดภัยในชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุระหว่างการเล่นก็ถือว่าสำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นการดีไซน์และการใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยหรือผู้ออกกำลังกายแต่ละส่วนก็เป็นสำคัญ ถ้าจะให้ออกกำลังกายได้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยนั้นเราต้องออกแบบการออกกำลังกายให้แต่ละบุคคลสามารถที่จะใช้เครื่องออกกำลังกายที่มีความเหมาะสมและปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสำหรับการออกกำลังกายของเขาได้ตามโจทย์หรือเป้าหมายที่เขาตั้งหรือเขาต้องการนะครับเช่นการมีสุขภาพดีในระยะยาวครับ